ขนมร้านง่วนฮะเซ้งครับ <coughs> มีไส้ ถั่วแดงทุเรียนนะครับ ชิ้นละ 8 บาทนะครับ ตรงนั้นก็เป็นงาดำนะครับรู้สึกจะขายดีทีเดียวครับ อันนี้เป็นพายมะพร้าวครับ อันนี้ชิ้น 10 บาทนะครับ ก็เป็นเผือกครับ ชิ้นละ 8 บาทนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ที่ หน้ามูลนิธิเทียนฟ้านะครับ อันนี้เป็นไส้ถั่วหวานครับ อันนี้ก็ไส้งาดำนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใหญ่ๆก็น่ากินทีเดียวนะครับ แล้วก็โอ้อันนั้นก็เป็นไส้ทุเรียนครับ 8 บาทนะครับ แล้วก็ถั่วเค็มนะครับ นี่เป็นถั่วเทียนนะครับ แล้วก็ ใส่กล่องไปเลยนะครับ ทุเรียนนะครับ ก็ฟักหวานนะ พายมะพร้าว10นะครับ โซเกี๊ยวเผือก10นะครับ เผือก8 บาทนะ โซเกี๊ยวถั่วหวานนะครับ10 บาท เม่งถึงดำนะครับ กับเม่งถึงเหลืองนะครับ งาดำงาเหลืองนะครับ8 บาทครับสวีทเจลลี่นะ ขนมตุ๊บตับครับ ก็อันนี้ก็อยู่ทางด้าน โรงพยาบาลมูลนิธิโรงพยาบาลเวียงฟ้านะครับ อันนี้เป็นร้านขนมง่วนฮะเซ้งนะครับมาจากถนนจันทร์ครับ ถนนพลับพลาชัยนะฮะ มี2เบอร์โทร ออกเดลินิวนะ